สิ่งที่คุณปรารถนาเนาะก็คือผลลัพธ์ในชีวิต ผลลัพธ์ในชีวิตประกอบไปด้วยเงิน ความสุข สุขภาพ ความสะดวกสบาย อิสรภาพ ธุรกิจจะให้เงินให้ความสุขให้สุขภาพ ให้ความสะดวกสบายให้อิสรภาพ บางครั้งถ้าคุณทำธุรกิจเสร็จคุณก็จะเหลือเวลาค่ะ จริงหรือโคตรจริง ธุรกิจที่ครูจะแบ่งปันพวกเราทุกคนในการสร้างมันจะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย หก อย่างนี้แหละนะเงินความสุขความรักสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมใดๆก็แล้วแต่แต่คุณจะได้ หก ด้านของชีวิต ถ้าคุณสร้างธุรกิจ แต่ถ้าคุณไม่เริ่มต้นที่จะสร้างธุรกิจ คุณก็อาจจะประเด็นแรกเลยคือเงินคุณอาจจะไม่พอใช้พอเงินไม่พอใช้ส่งผลกับความสุขไหมคะส่งผล ในกรณีที่เราเกิดเจ็บป่วยมารักษาแบบไหนคะในเมื่อเราไม่มีเงิน ไม่ใช่แค่เรานะ แล้วคนที่เรารักล่ะ แล้วความสะดวกสบายในชีวิตมีไหม แล้วคุณจะมีอิสรภาพไหมในเมื่อคุณยังมีเงินไม่พอใช้เลย แล้วคุณจะเหลือเวลาจริงเหรอ No คุณจะต้องทำงานหนักขึ้น ดังนั้นการสร้างธุรกิจด้วยกฎระดับโลกมันจะต้องประกอบไปด้วยเงิน ความสุข สุขภาพ ความสะดวกสบาย อิสรภาพ และเวลา